เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda นะครับ ฮอนด้า city 1.5 ครับ ปี 2004 เครื่องดีเกียร์ออโต้ รถสวยๆครับบอดี้ดีเดิมบางไม่มีชนหนักรถบ้านครับเจ้าของใช้เองขายเองซื้อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลยทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ตอนนี้ก็มาดูตัวรถกันต่อครับสีสันยังเงาฉ่ำ 1.5 ปี 2004 เครื่องดีเกียร์ดีครับล้อเป็นล้อกระทะครับใส่ฝาครอบไว้ ภายในเบาะผ้าเดิมเบาะหลังพับได้พับถึงกระโปรงหลังได้ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานแผงสวิตช์ตัดลายไม้ เบาะหน้าก็ยังสภาพดีครับลายเดิมโรงงานไม่ขาดไม่โทรม มีที่เท้าแขนให้ด้วยนะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับ เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเพลงที่พวงมาลัยได้ สนใจติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ